อ่ะต่อไปเรามาดูโจทย์ การเคลื่อนที่ในแนวดิ่ง นะครับ มีภาพประกอบ สามกิโลและสองกิโลผูกติดกันด้วยเชือกดังรูปนะฮะ ก้อนสามกิโล ข้างบนก็จะมีเชือกดึง ที หนึ่ง ระหว่างสามกิโลกับสองกิโลมีแรงตึงเชือก ที สอง ดึงอยู่ โจทย์บอกว่ายังไงโจทย์บอกว่าวัตถุทั้งสอง ถูกดึงขึ้นด้วยความเร่งโอเคครับเขียนความเร่งครับ เท่ากับสองนะ จงหาแรงตึงเชือกทั้งสองแรงดึงในเส้นเชือกโอเค ที หนึ่ง ไม่ต้องไม่ต้องเขียนอะไรมันมีทิศขึ้น ทีนี้มาดูระหว่างสามกับสองมี ที สอง อ่าเราต้องเขียนทิศทางมันนะครับ ที สอง เนี่ย ก็ออกจากจุดที่ผูก และก็ออกจากจุดที่ผูกอย่างนี้นะครับมันก็จะกลายเป็น ที สอง กับ ที สอง ที สอง ล่างดึงตัวล่าง ที สอง บนดึงตัวบน ทีนี้มาเทียบกับ A นะเมื่อเทียบกับ A ที สอง ที สอง ใดจะเป็นลบครับเมื่อเทียบกับ A เมื่อเทียบกับ A A มีทิศขึ้นใช่ไหมครับ ที สอง บนจะติดลบ ทั้งหมดนี้คือระบบการเคลื่อนที่ของมัน นะครับเมื่อเราได้เขียน T แล้วอย่าลืมนะครับมันมีอันหนึ่งที่สอนไว้เสมอพอเป็นเคลื่อนที่เคลื่อนที่ในแนวดิ่งปั๊บจะมีอะไรมาเกี่ยวข้องครับมีน้ำหนักครับ น้ำหนักจะเขียน เฉียงเฉียงไปหน่อยก็ได้จะไม่ทำซ้ำกัน อ่ะ น้ำหนักสามกิโล นะก็จะมีค่าเท่ากับ เอ่อสามสิบนิวตันน้ำหนักสองกิโลก็จะมีค่าเท่ากับยี่สิบนิวตันอันนี้เข้าใจใช่ไหมครับมาจาก W เท่ากับ เอ็ม จี ครบแล้วครับแรงเพราะฉะนั้น เราหา T อะไรก่อนก็ได้นะครับแต่นะครับหลักการคิดนะครับ เนื่องจากว่าข้างล่างเนี่ย มี ที สอง ตัวเดียวน่าจะหาได้เลยข้างบนอย่าเพิ่งไปคิดเพราะติดทั้ง ที หนึ่ง และติดทั้ง ที สอง เราจะหาไม่ได้เราคิดข้างล่างก่อนนะครับ เออทีนี้ลืมเครื่องหมายน้ำหนักอะน้ำหนักเนี่ยมันมีทิศตรงข้ามกับ A ก็ติดลบอีกครับ เพราะนั้นหลักการคิดคือคิดที่ สองกิโลนะครับ คิดที่สองกิโล อ่าก็ซิกมา F เท่ากับอะไรครับเท่ากับ เอ็ม เอ นะครับ ที่สองกิโลก็คือมี T มี ที สอง ตรงนี้นะครับที่สองกิโล ที สอง ตัวบวกนี้นะครับมันก็จะเป็น ที สอง ลบอะไรครับลบยี่สิบใช่ไหมลบน้ำหนัก ก็มีค่าเท่ากับ เอ็ม เอ M ก็คือสอง A ก็คือ สองนะฮะก็คือเท่ากับสี่เพราะฉะนั้น ที สอง จึงเท่ากับ ยี่สิบสี่นิวตันนะครับ จบ ที สอง เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็คิดที่สามกิโลนะฮะคิดที่สามกิโลก็ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ เหมือนเดิม คือถ้าเขาให้ความเร่งมาแล้วมันคิดง่าย นะเอาความเร่งไปแทนค่าในสูตรเลยนะครับที่สามกิโลมี ที หนึ่ง ดึงขึ้นใช่ไหมครับมี ที สอง ต่อต้านติดลบแล้วก็มี W ติดลบอีกนะเพราะฉะนั้นแรงลัพธ์ก็คือ ที หนึ่ง ลบ ที สอง ลบ สามสิบ จึงเท่ากับ สามคูณสองนะฮะก็คือ เอ็ม เอ เท่ากับหก ที หนึ่ง ลบ ที สอง ก็คือยี่สิบสี่ลบสามสิบเท่ากับหก ดังนั้น ที หนึ่ง จึงเท่ากับ หกบวกยี่สิบสี่บวกสามสิบ ก็ หกสิบนิวตันครับ โอเคนะครับ